ผมสวยลอนเป๊ะเงาวิงเด้งดึงดังแบบนี้นะคะ ก็คือทำง่ายมากทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach นะคะ คลิปนี้นะคะพีชจะมาทำผมให้ชมกันจ้า เพราะว่าผมสวยเด้งกระแทกตามมาขนาดนี้นะคะ ก็ต้องมาทำผมให้ชมกันเนาะสำหรับลอนนี้นะคะ เป็นลอนที่พีชทำบ่อยมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นลอนแบบลอน everyday ลอนกันตายลอนง่ายลอนแพงลอนที่ดูสวย เชื่อว่าถ้าทุกคนดูคลิปนี้แล้วไปทำตามแล้วไปใช้ตามกันนะ รับรองว่าผมจะเป๊ะปังเหมือนช่างมาทำให้เลย คือลอนสวยแพงมากแล้วก็ผมเงามากที่สำคัญ ถ้ามันส่งกลิ่นไปได้จะรู้ว่ากลิ่นหอมมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าลอนแบบนี้นั้นทำยังไงคะผมวันนี้นะคะ เราเริ่มตั้งแต่แบบผมที่เพิ่งสระเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาไดร์มาสไตล์ให้ชมกัน คือพี่รู้สึกว่าเวลาที่เราทำผมเนี่ย ถ้าอยากได้ผมที่มันเงา มันสวย มันแบบเด้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติแล้วแบบจัดทรงอะไรก็ง่ายเนี่ยแนะนำให้ทำตั้งแต่หลังสระผมเสร็จเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นสิ่งนี้ในการสระแล้วก็นวดผมของเราค่ะ ก็คือตัว TSUBAKI Premium Repair นะคะ ทั้งตัวแชมพูแล้วก็ครีมนวดผมเลย จะบอกว่าลายนี้นะคะ กลิ่นหอมมาก คือถ้าใครต้องการผมหอมผมเงา คือจัดคู่นี้ได้เลยนะคะ เราใช้แล้วรู้สึกว่าผมมันเงาแล้วมันดูสุขภาพดี ช่วงนี้พี่ทำสีผมค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเน้นการบำรุงซ่อมแซมเป็นพิเศษ แล้วก็ให้ผมที่ดูเงาสวยที่สำคัญต้องหอมด้วยนะคะสำหรับตัวแชมพูนะคะเขาก็จะเป็นเนื้อใสค่ะ ไม่มีซิลิโคนใช้แล้วก็คือเบาสบายผมมาก ผมนุ่มลื่นสระแล้วคือรู้สึกสะอาดเลยนะคะ กลิ่นจะมีความเป็นแนว floral fruity หอมมากค่ะ ส่วนบำรุงหลังสระนะคะ ด้วย conditioner ค่ะ ตัวนี้คือเนื้อจะไม่หนักเกินไปด้วย ผมนุ่มมากเหมาะกับคนที่ทำสีทำเคมีหรือใช้ความร้อนเยอะๆแบบพีชนะคะ ผมก็จะกลับมาดูเงาสวยสุขภาพดี เงาเด้งเหมือน feel ได้ทำผมที่ร้านเลยค่ะทุกคนสำหรับ TSUBAKI นะคะ เขาจะมี TSUBAKI Oil ค่ะ ที่ช่วยบำรุงให้ผมสวยดูเงาขึ้นมากๆ พีชแนะนำเลยนะสำหรับตัว TSUBAKI Premium Repair ทั้งแชมพูแล้วก็ conditioner เนี่ยเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ Tops นะคะ EVEANDBOY Watsons แล้วก็ Tsuruha ค่ะ ยังไม่หมดเคล็ดลับในการไดร์ผมให้สวยแล้วก็เงากลิ่นหอมติดทนของพีชนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ TSUBAKI Premium Repair Hair Water นะคะ ตัวนี้คือสามารถใส่ได้ตั้งแต่ก่อนไดร์ผมก่อนม้วนผมหรือว่าใช้เติมระหว่างวันก็ได้นะคะ คือนางจะให้การบำรุงด้วย แล้วก็ให้กลิ่นที่หอมด้วยที่สำคัญจะเหมือนแบบเป็นการเติมความชุ่มชื้นเข้าไปในผมค่ะลดผมชี้ฟู สามารถใช้ระหว่างวันได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไดร์ใด ๆ ก็ตาม เราจะฉีดก่อนเลยค่ะ ฉีดให้ทั่วๆเลยนะ ตัวนี้ก็คือจะไม่เหนียวแล้วก็จะไม่หนักนะคะ แล้วก็ไดร์ผมเลยค่ะ เวลาไดร์นะคะ พี่พยายามจะไดร์ให้มันทิ้งตัวลงนะคะ จะไม่ไดร์สเปะสปะอย่างเงี้ย ผมก็จะดูเรียบตรงสวยง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราไดร์ผมจนแห้งสนิทแล้วนะ ให้ปรับเป็นลมเย็นค่ะ เพื่อเป็นการคลายความร้อนออกจากเส้นผมให้หมด เพราะว่าช่วงที่ผมเรามันกำลังร้อนเนี่ยมันกำลังเปราะบางนะ พี่ก็จะแนะนำว่าคลายความร้อนสักนิดนึงนะคะ แล้วผมก็จะเงาสวยค่ะ ผมคือดีมากเงาสวยนุ่มเด้งลื่นสุขภาพดีคือพร้อมในการม้วนลอนแล้วนะคะ ยิ่งเราไดร์ให้ผมเงาเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เราไปทำผมลอนเนี่ยมันจะยิ่งเงาเด้งเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนที่จะไปม้วนผมก็จะฉีดตัวนี้อีกรอบนึงนะคะ TSUBAKI Premium Repair Hair Water ตัวนี้เลยก็จะช่วยในเรื่องของการกันความร้อนได้ด้วย แล้วก็ให้ผมลอนของเราอะ ดูเงาขึ้นอีกด้วย ลอนที่พี่ทำบ่อยนะคะ ก็จะเป็นแกน สามสิบสอง นะคะ มันมีแกน สามสิบสอง อะไรก็ได้ แล้วเราจะเน้นการม้วนออกจากหน้า เวลาพีม้วนอะมันจะมีสอง step ก็คืออันนี้เป็น step แบบง่ายแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ ก็คือม้วนจากปลายขึ้นมาเลย เราม้วนจากปลายขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ให้ใกล้โคนที่สุด เวลาลอนที่ได้เนี่ยมันก็จะมีความเด้งแล้วก็ชัด นี่ เราจะปล่อยให้ลอนนะคะ คอค่อยๆคลายความเย็นออกเองนะ เราอย่าเพิ่งไปจัดการหวีสางอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะคลายลงอีกนิดนึง ม้วนไปทางเดียวกันนะคะ ทั้งหัวเลยทุกคน ประมาณนี้นะ อาจจะดูยุ่งยุ่งงงๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปม้วนอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็มาสางลอนกันค่ะ ตรึงม้วนลอนอีกข้างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลังจากที่รอให้ผมเราอะมันค่อยๆเย็นลอนมันจะเซ็ตตัวได้ดียิ่งขึ้น พีจะหวีจากด้านในก่อน เออ เราจะไม่หวีจากด้านนอกก่อน เราจะหวีจากด้านใน โห ทุกคนเห็นไหม ความเงา ความเด้ง เงาเด้งของลอนนะคะ คือจัดเต็มมาก เราจะหวีจากข้างในออกมา แล้วก็ค่อยๆสางข้างนอกนะคะ จัดให้มันได้แบบเป็นลอนไปด้วยกันเนาะ ข้างนี้ โอ้โห ความลอนแบบเงาแล้วก็เด้ง สุขภาพดี คือมันไม่ใช่แค่แบบเราใช้เครื่องม้วนผมมีเทคนิคอะไรใส่ผมอะไรบ้างนะคะ แต่มันเริ่มตั้งแต่การสระผมเลย คือถ้าผมมันสะอาดและมันเบาเนี่ย ลอนที่ได้มันจะดูแบบดูนุ่มดูฟุ้งสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ต้องเติมความเงาในเส้นผมตั้งแต่ก่อนม้วนเลย จะช่วยให้ผมเนี่ย เนี่ย เงาแล้วก็แบบลอนสวยเด้งมาก เวอร์มาก ขอจัดทรงอีกนิดนะคะ พี่จะแสกไปด้านนี้แล้วกัน เวลาเราไปงานนะคะ ไปงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าผมไปแบบเรียบๆแบบนี้มันดูแบบเบาไป ก็สามารถเติมแบบ accessory ได้เลยนะคะ พี่ก็จะเติมด้านนี้นิดนึง เพราะว่าเราสวยด้านนี้เนาะ เวลาเราถ่ายรูปเราก็เปิด เปิดด้านด้านนี้นะ อะสวยอะรวยอะดี ฟิลช่างใหญ่ เกินเรื่องมาก ง่ายมาก อู้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผมสวยลอนเป๊ะเงาวิงเด้งดึงดังแบบนี้นะคะ ก็คือทำง่ายมากทุกคนสามารถไปทำตามกันได้แน่นอนนะคะ ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ไว้ใน description box อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัว TSUBAKI Premium Repair Hair Water ตัวนี้นะคะ ก็ Exclusive เฉพาะที่ Tops เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถไปช็อปกันได้เลย คือดีมากสามารถใส่ได้ในทุกขั้นตอนของการจัดทรงผมเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วย ส่วนแชมพูและ conditioner นะคะ เพื่อนๆก็สามารถช็อปออนไลน์เลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพีชจะใส่ลิงก์ทั้งใน Shopee และ Lazada ไว้ให้ใน description box นะคะ ลอนเป๊ะปังที่ทุกคนถามหานะคะ นี่มาทำให้ชมกันนะคะ เป็นการอัปเดตกันด้วยว่าช่วงนี้ใช้อะไรยังไงบ้างผมถึงได้เงาเด้งขนาดนี้ ก็ไปใช้ตามกันได้ แล้วก็ไปลองทำผมทรงนี้ตามกันได้เลยนะคะ และถ้ามีทรงไหนอยากให้พี่ทำนะ ก็สามารถที่จะทักทาย ดี เอ็ม กันมาได้เลยนะคะ ใน Instagram ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามทำให้ถ้าเราสามารถทำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปใช้ชีวิตกับผมที่ลอนสวยเด้งขนาดนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย